Thai Rung Transformer Max 2026 เป็นการกลับมาของค่ายไทย รุ่งที่สร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ในด้านการผลิตรถยนต์อเนกประสงค์ และรถดัดแปลง ซึ่งในปี 2026 รุ่น Transformer Max ได้รับการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ในฐานะ SUV สายลุยที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่งความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวดีไซน์ภายนอกมาในโทนสีน้ำตาลเข้มที่ให้ความรู้สึกบึกบึน และภูมิฐานมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ออฟโรดไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้ดุดันและเสริมความแกร่งเหมาะสำหรับการลุยทุกสภาพถนนด้านข้าง ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด ช่วยเพิ่มบุคลิกความสปอร์ตผสมผสานกับความบึกบึนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และยางออฟโรดที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือเส้นทางวิบากด้านหลังออกแบบมาอย่างแข็งแรง พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์อนาคตกันชนหลังเสริมความปลอดภัย และความมั่นใจเมื่อขับขี่ ทั้งยังมีตำแหน่งติดตั้งยางอะไหล่ที่เน้นความเป็นรถลุยเต็มรูปแบบภายในห้องโดยสารถูกยกระดับใหม่ทั้งหมดเน้นความกว้างขวางหรูหรา และสบายเบาะนั่งหุ้มหนังสีน้ำตาลตัดลายเย็บแบบ Diamond Stitching ที่ให้ทั้งความหรูและความแข็งแรง คอนโซลกลางดีไซน์ล้ำสมัยมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียม ช่วยเติมเต็มความบันเทิงระหว่างการเดินทางพวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน และหน้าจอดิจิทัลคอกพิทที่ล้ำสมัย ช่วยให้ผู้ขับควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวก และทันใจด้านเครื่องยนต์ Thai Rung Transformer Max 2026 มาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบสมรรถนะสูง ที่ให้ทั้งแรงบิดมหาศาล และความทนทานสำหรับการใช้งานในระยะยาวรองรับทั้งการเดินทางในเมือง และการบุกป่าฝ่าดงระบบขับเคลื่อน 4WD อัจฉริยะที่ปรับการทำงานได้ตามสภาพถนนเสริมด้วยช่วงล่างที่พัฒนาขึ้นใหม่ ให้ทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแกร่งในการขับผ่านเส้นทางขรุขระด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย ก็อัดแน่นเต็มคันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESC กล้องรอบคัน 360 องศา ถุงลมนิรภัยรอบห้องโดยสาร และระบบช่วยลงทางลาดชัน ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกใส่มาเพื่อมอบความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารตลอดการเดินทางจุดเด่นอีกประการของ Transformer Max 2026 คือความสามารถในการดัดแปลงและการใช้งานที่หลากหลาย เพราะไทยรุ่งยังคงรักษาจุดแข็งดั้งเดิม ในการทำให้รถสามารถตอบโจทย์ทั้งภาคครอบครัวภาคธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ในคันเดียว จึงไม่ใช่แค่ SUV สำหรับการเดินทางทั่วไป แต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมพาคุณลุยทุกเส้นทางตั้งแต่ในเมืองจนถึงเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายที่สุด ด้วยการออกแบบที่แข็งแกร่งเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยครบครันและความหรูหราภายในทำให้ Thai Rung Transformer Max 2026 กลายเป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งคนรักความหรูคนรักความแกร่ง และคนที่ต้องการรถลุยอเนกประสงค์ที่ ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง